โอเค เราไปเริ่มกันเลยกับเรื่องคำสรรพนามนะคะ ไปรู้จักความหมายกันว่าคำสรรพนามเนี่ยมันคืออะไรทุกคนดูที่หน้าจอของตนเองที่คุณครู share screen ขึ้นมานี้นะคะ คำสรรพนามเนี่ยมันคือคำที่ใช้แทนคำนามนั่นเอง เป็นคำที่ใช้แทนคำนามนะลูกนะ เพื่อที่เราจะไม่ต้องใช้คำนาม เช่นคำนามคือชื่อของเราใช่ไหมครูเมย์ยกตัวอย่างเช่น ชื่อเมย์สมมติว่ามีครูเมย์คุยกับผู้ใหญ่อยู่ เมย์ขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำคำว่าเมย์เป็นคำนาม แต่ว่าไม่อยากใช้คำนามแล้ว ไม่อยากใช้ชื่อตัวเองแล้ว ก็เลยจะเปลี่ยนมาใช้คำสรรพนามแทนเข้าใจไหมคะ เพราะว่าคำสรรพนามคือคำที่ใช้แทนคำนาม เราไปดูกันว่าชนิด ของคำนามของคำสรรพนามที่เราจะเรียนเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะคำสรรพนามบุรุษที่หนึ่งคือ ใช้แทนผู้พูด ใช้แทนผู้พูดนี่ผู้พูดคือครูเมย์ สรรพนามบุรุษที่สองใช้แทนผู้ฟัง นักเรียนคือผู้ฟังใช่ไหมคะ ตอนนี้นักเรียนเป็นสรรพนามบุรุษที่สองคือเป็นสรรพนามที่แทนผู้ฟัง ต่อไป สรรพนามบุรุษที่สามใช้แทนผู้ที่เรากล่าวถึง เช่นเราคุยกันอยู่สองคน เราไปกล่าวถึงบุคคลที่สามที่เขาไม่ได้อยู่ตรงนี้ แสดงว่าบุคคลที่สามเนี่ยคือบุรุษที่สามนั่นเองนะคะ เรามาดูกันซิว่าบุรุษที่หนึ่งผู้พูดเนี่ยคำนามที่ใช้แทนผู้พูดเนี่ยมีคำว่าอะไร เช่นคำว่า ฉัน ดิฉัน ถ้าเป็นผู้หญิง ถ้าเป็นผู้ชายก็ผม กระผม เรา ข้าพเจ้า ใช่ไหมคะ คือเป็นคำนามที่ใช้แทนผู้พูด เป็นคำสรรพนามที่ใช้แทนผู้พูด ต่อไปสรรพนาม บุรุษที่สองเป็นสรรพนามที่ใช้แทนผู้ฟัง เวลาที่ครูเมย์เรียกผู้ฟังใช่ไหมเมื่อครูเมย์เป็นผู้พูด แล้วพวกเด็กๆเป็นผู้ฟังครูก็จะเรียกว่า เธอ คุณ ท่าน เจ้า หรือเป็นคำราชาศัพท์ก็เหมือนที่คุณครูขึ้นหน้าจอเลยฝ่าพระบาท ถ้าเป็นคำราชาศัพท์ที่ใช้กับพระมหากษัตริย์นะคะ ต่อไปสรรพนามบุรุษที่สามใช้แทนผู้ที่เรากล่าวถึงครูเมย์คุยกับนักเรียน3/6อยู่ครูเมย์บอกว่า เธอเห็นเขาเดินไปในห้องน้ำห้องที่หนึ่งไหม คำว่าเขาคือคำอะไรคำว่าเขาที่คุณครูพูดถึงเนี่ยเป็นสรรพนามบุรุษที่สามเพราะเรากำลังกล่าวถึงเขาอยู่ใช่ไหม สรรพนามบุรุษที่สามเนี่ยก็คือจะมีคำว่าอะไรที่ใช้แทนคำนามก็คือจะมีคำว่าเขา ท่าน พวกเขา มันคำว่ามันจะไม่ใช้กับคน จะใช้กับสัตว์นะคะ เช่นหมูหมาแมวอ่ะจะใช้คำว่ามันกับพวกสัตว์นะคะ นี่เลยนี่คือคำสรรพนามนะคะสรรพนามบุรุษที่หนึ่งใช้แทนผู้อะไรลูกผู้อะไร ใครจะตอบเปิดไมค์แล้วรีบปิดเลย สรรพนามบุรุษที่หนึ่งใช้แทนผู้อะไรลูก ใครจำได้บ้างที่ครูเมย์พูดมาเนี่ย สรรพนามบุรุษที่หนึ่ง
ผู้พูด
ใช้แทนผู้พูด สรรพนามบุรุษที่สองใช้แทนผู้
แล้วก็มอบตัว
อะไร ผู้ฟัง
ฟังครับผู้ฟัง
สรรพนามบุรุษที่สามใช้แทนผู้ที่เรา กล่าวถึง
กล่าวถึง
คุณแม่ที่
ตอนนี้ครูเมย์เป็นผู้พูด นักเรียนก็ต้องเป็นผู้ฟัง แต่ถ้านักเรียนเป็นผู้พูดครูเมย์จะกลายเป็นอะไรทันที ครูเมย์กลายเป็นอะไรทันที ครูเมย์ก็จะกลายเป็นผู้ฟังทันที
ผู้ฟัง
ขอบคุณค่ะ
ผู้ฟัง
อย่างเช่น สมมุติว่าครูเมย์คุยกับพลพัฒน์สองคน พลพัฒน์ยกมือสิ ครูเมย์คุยกับพลพัฒน์สองคนพลพัฒน์เธอได้ยินครูเมย์ไหม หนูได้ยินครูไหม
ได้ยินครับ
สมมติว่าครูคุยกับหนูสองคนครูเมย์ก็เป็นบุรุษที่หนึ่ง สรรพนามแทนผู้ฟังผู้พูด พลพัฒน์ก็เป็นสรรพนามบุรุษที่เท่าไหร่คะ บุรุษที่สองก็หนูเป็นผู้ฟัง
สองครับ
คำที่ครูเมย์ใช้แทนตัวเองผู้พูดก็อย่างเช่นมีคำว่าอะไรฉันดิฉัน กระผม ผมข้าพเจ้าหรือคำว่าพวกเราก็เป็นสรรพนามแทนผู้พูดนะคะแล้วครูเมย์ก็ใช้สรรพนามแทนผู้ฟังแทนพลพัฒน์คือคำว่าอะไรเธอคุณ ท่านนะคะสมมุติว่าครูเมย์คุยกับพลพัฒน์สองคนปุ๊บแล้วครูเมย์จะไปกล่าวถึงบุคคลที่สามบุคคลที่สามในห้องนี้อาจจะกล่าวถึงวุฒิพัฒน์ใช่ไหมจะกล่าวถึงวุฒิพัฒน์บุคคล วุฒิพัฒน์ก็กลายเป็นสรรพนามบุรุษที่เท่าไหร่ บุรุษที่สามทันทีก
อะไรมันก็พูดพัดอยู่ตรง
็ คือเป็นคนที่ครูเมย์
ชื่อ
กับพลพัฒน์กล่าวถึงเขา
พุทธิพัฒน์ภูพัฒน์
จะใช้สรรพนามแทนคำนามแทนชื่อวุฒิพัฒน์อ่ะเราจะไม่เรียกเขาว่าวุฒิพัฒน์นะเพราะว่าเราจะใช้คำสรรพนาม
เราก็มีพุทธ พัฒน์ ไม่เห็นเลย
แทนชื่อของเขาเราก็จะเรียกเขาว่าเขา ใช่ไหม ท่านก็ได้
โด่งโด่งดังๆก็มีอยู่
นะคะแบบนี้เข้าใจไหมคะลูก มีใครไม่เข้าใจไหมมีใครงงไหม มีใครงงไหมลูกใครไม่เข้าใจบอกนะคะ คำสรรพนามคือคำที่ใช้แทนคำนาม สมมติว่าหนูแทนชื่อตัวเองเนี่ยหนูแทนชื่อตัวเองแล้วต่อไปเฮ้ยฉันไม่อยากแทนชื่อของฉันแล้วฉันอยากใช้แทนฉันอยากพูดคำสรรพนามแทนชื่อของฉัน ชื่อเมย์ไม่อยากพูดคำว่าเมย์แล้วเพราะว่าเมย์เป็นคำนามอยากใช้คำสรรพนามก็แทนว่าฉันเพราะว่าฉันคือคำสรรพนามเข้าใจไหมคะคือคำที่ใช้แทนคำนามนั่นเอง แล้วทีนี้สรรพนามที่เราเรียนนี้มีทั้งหมด3ชนิดนะคะสรรพนามบุรุษที่1ใช้แทนผู้อะไรใครจะตอบ สรรพนามบุรุษที่1ใช้แทนใคร
ผู้พูดครับ
ตอบช่วยกันหน่อยเร็ว ผู้พูดใช้แทนผู้พูด สรรพนามบุรุษที่2ใช้แทนผู้
ผู้ฟังฟัง
ฟังครับ
ฟัง
ผู้ฟัง
สรรพนามบุรุษที่ 3ใช้แทนใคร
เขา
กล่าวถึงครับ
กล่าว
ผู้ที่เรากล่าวถึงผู้บุคคลที่3ที่ไม่ได้อยู่ในวงสนทนานะคะแล้วนักเรียนขาจำไว้ด้วยนะว่าคำสรรพนามบุรุษที่1ก็มีคำที่แทนต่างกัน สรรพนามบุรุษที่2ก็มีคำต่างกันสรรพนามบุรุษที่3ก็ต่างกันอาจจะมีคล้ายกันเช่นคำว่าท่านก็เป็นได้ทั้งบุรุษที่2และบุรุษที่3ต้องดูบริบทด้วยนะคะ โอเค เราไปทำแบบฝึกหัดพร้อมกันเลยดีกว่าเดี๋ยวคุณเมย์ดูก่อนว่าแบบฝึกหัดของหนูหน้าไหน เมื่อวานเราทำ116แล้วก็117ใช่ไหม อ่ะเด็กๆเปิดแบบฝึกหัดมาหน้า117 117ค่ะมันอยู่หน้าเดียวกันกับคำนามเมื่อวานนี้นะคะ117เปิดหรือยังลูก มันจะอยู่หน้าเดียวกันกับนี้นะคะที่เราทำไปเมื่อวานนี้ นี่มันจะเป็นหน้านี้ หน้านี้นะคะในแบบฝึกหัดนี้นะลูกเขาจะให้เราเนี่ยเติมคำสรรพนามลงไป นะคะคำที่เติมจะต้องเป็นคำสรรพนามเท่านั้นนะคะฟังนะถ้าใครเป็นผู้ชายก็แทนตัวว่าผมนะคะถ้าใครเป็นผู้หญิงก็แทนตัวว่าฉันหรือดิฉันนะคะ อ่ะเรามาอ่านพร้อมกันเลยดีกว่านะคะไม่ต้องเปิดไมค์นะต่อไป สวัสดีค่ะสวัสดีครับใช่ไหม สวัสดีค่ะ ถ้าเป็นผู้หญิงก็ใช้คำว่า ดิฉันชื่อแก้ว ถ้าเป็นผู้ชายไม่ต้องเขียนดิฉันนะคะ ถ้าเป็นผู้ชายเขียนผมผอโอมอผมผอพึ่งมอม้า เขียนลงไปเลยผู้หญิงเขียนลงไปเลยนะ ผู้ชายจะลอกตามนี้ไม่ได้นะ ผู้ชายเดี๋ยวจะเป็นผู้หญิงเลย ถ้าเขียนดิฉันใช่ไหม สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อแก้ว ถ้าเป็นผู้ชายก็สวัสดีครับ ก็ผมหรือผมก็ได้ ผมชื่อแก้ว วันนี้ ครูเมย์ขอเรียกชื่อครูเมย์ขอแทนของครูเมย์เป็นผู้หญิงแล้วกันนะ แต่ถ้าผู้ชายให้เปลี่ยนเป็นผมนะลูกนะ วันนี้ดิฉัน จะเล่าเรื่อง สุนัขที่ ดิฉันเลี้ยง สุนัขของดิฉัน ชื่อปุยฝ้าย มันเป็นสุนัขที่น่ารักมาก เราเห็นคำว่ามันไหม มันเขาจะใช้กับสัตว์เท่านั้นนะแบบเป็นสัตว์เลี้ยงอะไรเงี้ยลูกหรือว่าสัตว์ที่เป็นสัตว์อ่ะจะไม่ใช้กับคนนะคะ เพราะว่ามันไม่สุภาพเนาะถ้าเรามาใช้กับคนนะลูกนะ ต่อไป คุณยายของดิฉัน ท่านนำมาให้ ดิฉันเป็นของขวัญวันเกิด ซึ่งพวกเราพี่น้อง ก็ชอบเล่นกับ มันทุกคน อันนี้เขาเล่าถึงเรื่องที่คุณยายเขาเอาสุนัขมาให้ใช่ไหม แล้วเขาก็ ชอบเล่นกับมันมากนะคะ ตรงคำว่าดิฉัน ถ้าเป็นผู้หญิงลอกได้เลย แต่เป็นผู้ชายให้เปลี่ยนนะ ผู้ชายต้องเขียนผมนะคะ อย่าเผลอเขียนดิฉันนะ มีใครเสร็จยังมีใครใกล้จะเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วครับ
ใคร
คุณครูหน้าไหนคะ
เสร็จแล้วครับเสร็จหมดทุกข้อแล้ว
รอสักครู่นะคะหน้า117ไงคะลูกคนเขาจะเสร็จแล้วเนี่ยลูก117ครับ แบบฝึกหัดภาษาไทย
อุ๊ย คุณปิดไหม
เดี๋ยวใครเขียนไม่ทันเดี๋ยวครูเมย์ก็จะส่งลิงก์ให้ย้อนหลังนะคะ เสร็จยังเอ่ย เสร็จกันแล้วนะคะ อันนี้คือคำสรรพนามนะคะ ต่อไป เด็กๆหยิบ เอกสารเรียนออนไลน์เล่มสีเหลืองมาเลยค่ะ ถ้าใครไม่ได้เอามาไม่ได้มีอยู่กับตัวก็ไม่เป็นไรนะคะ
เสร็จแล้วจบ
ห น้าที่เราจะเขียน
เล่มนี้
ต่อจาก เมื่อวานนี้ค่ะลูกเมื่อวานนี้ในเล่มสีเหลืองเอกสารออนไลน์เราจะเขียนเรื่องของคำนามใช่ไหมเราทำแบบฝึกทักษะที่4ของภาษาไทยแต่วันนี้นะคะเราจะ เขียนต่อจากแบบฝึกทักษะที่4ก็คือแบบฝึกทักษะที่5ในเล่มสีเหลืองถ้าใครไปเรียนต่างที่แบบไม่ได้หยิบสีเหลืองมาด้วยเนี่ยไม่เป็นไรเล่มสีเหลืองด้วยไม่เป็นไรให้เราดูที่จอกับเพื่อนๆตอบช่วยกันนะคะ อ่ะเปิดเลยลูกคุณครูก็ไม่สามารถบอกได้เช่นเดิมเพราะว่ามันไม่มีสารบัญใช่ไหมใช่ไหมคะ นี่เห็นไหมมันจะอยู่หน้านี้เมื่อวานเราทำหน้านี้ใช่ไหมแบบฝึกทักษะที่4คำนามภาษาไทยแต่วันนี้เราจะทำแบบฝึกทักษะที่5คำสรรพนามนะคะเดี๋ยวเด็กๆเปิด
คุณครูคะ
ค่ะถ้าไม่มีไม่เป็นไรค่ะ
อยู่หน้าไหนล่ะคะ
อันนี้คุณครูบอกไม่ได้จริงๆว่ามันอยู่หน้าไหนมันไม่มีสารบัญนะหนูเปิดหนูค่อยๆเปิดได้ไหมเปิดทยอยเปิด
ผมเจอแล้วครับ
ใครเจอแล้วบอกเพื่อนด้วยนะมันจะอยู่หน้าที่5ของภาษาไทย
มันเขียนว่าแบบฝึกทักษะที่ห้าคำสรรพนามเพื่อน
ที่ 5 อ่ะปิดไมค์ด้วยค่ะ
เจอแล้วครับ
โอเค อ่ะใครเจอแล้ว reaction ปรบมือให้หน่อย กด reaction ปรบมือให้หน่อยมันจะอยู่ต่อคำนามอะค่ะลูกที่เราทำเมื่อวานเนี้ยคุณครูต้องขอโทษอีกครั้งเพราะว่าไม่มีสารบัญให้นะ ก็จะดูยากนิดนึงเนาะเด็กๆเนาะ อ่ะเดี๋ยวเรารอเพื่อนสักครู่นะคะ อ่ะ ทีนี้เด็กๆดูนะคะแบบฝึกทักษะที่5ในเล่มออนไลน์สีเหลืองเนี้ย มันเป็นเรื่องของคำสรรพนามนะคะเขาบอกว่าให้นักเรียนเขียนคำสรรพนาม ที่คุณครูกำหนดเนี่ย เขียนลงไปในช่องว่างให้มันถูกต้องใช้คำซ้ำกันได้ใช่ไหม เรามาดูในรูปดาวซิในกรอบรูปดาวมีคำว่าอะไรบ้าง มีคำว่ามัน หนู ท่าน ฉัน กระผม เธอเขา คำว่ามันเป็นสรรพนามบุรุษที่เท่าไหร่ลูกใครรู้ คำว่ามันเป็นสรรพนามบุรุษที่เท่าไหร่ใครรู้ช่วยกันตอบหน่อยเร็ว
บุรุษที่สามครับ
ถูกต้องแล้วคำว่าหนูล่ะหนูเป็นสรรพนามบุรุษที่เท่าไหร่หนู หนู
บุรุษที่หนึ่งครับ
หนูก็เป็นสรรพนามบุรุษที่หนึ่งไงก็เป็นคำที่ใช้แทนผู้พูดนะคะ ต่อไปแล้วคำว่าเขาล่ะเขา เป็นสรรพนามบุรุษที่เท่าไหร่
สอง
เขา
สอง
เป็นคำสรรพนามบุรุษที่สาม
สอง
แล้วเธอล่ะลูกเธอ คำว่าเธอ
ฉัน
เธอเป็นคำสรรพนามบุรุษที่เท่าไหร่เอ่ย
เธอ
สี่ครับ
อะไรนะคะ
ที่สาม
เธอเป็นสรรพนามบุรุษที่สองนะคะ
ที่สี่
เป็นสรรพนามบุรุษที่สองนะลูกนะ ถ้าแป๊บหนึ่งเด็กๆสรรพนามบุรุษที่หนึ่งแทนผู้พูด คำว่าหนูไม่ได้ยกตัวอย่างเด็กๆก็จะต้องรู้ให้ได้ด้วยเพราะว่าหนูก็เราแทนเราไงสมมุติว่าเราคุยกับพ่อกับแม่ใช่ไหมบางคนก็ใช้แทนใช้แทนชื่อตัวเองว่าหนูใช่ไหมลูกใช่ไหม แล้วสรรพนามบุรุษที่สองใช้แทนผู้ฟังเราเรียกคนที่เรา ฟังเราอยู่ว่าเธอคุณอย่างเงี้ยไงท่านก็ได้ สรรพนามบุรุษที่สามแทนคนที่เรากล่าวถึง ก็คือคนที่ไม่ได้อยู่ในวงสนทนาเช่นคำว่าเขา ท่านก็ได้ มันแต่ว่ามันเนี่ยใช้กับสัตว์นะเราไปทำพร้อมกันเลยนะคะ แมวอ้วนตัวนั้นจุดจุดจุดชอบกินปลา แมวอ้วนตัวนั้นชอบกินปลา เอาคำว่าอะไรมาเติม
มันครับ
มันครับ
อะไรนะมันใช่ไหม
มันครับ
มันเด็กๆเขียน
ใช่
มันครับใช่ครับ
มันลงไปเลยถูกต้องเพราะมันใช้กับสัตว์แมวมันเป็นสัตว์ไง แมวอ้วนตัวนั้นมันชอบกินปลา เอาคำว่ามันลงมาเติมให้เรียบร้อยนะคะ ต่อไปข้อที่สอง มานะชอบอ่านหนังสือ จุดจุดจุดจึงเป็นเด็กเรียนเก่ง มานะชอบอ่านหนังสือ จุดจุดจุดจึงเป็นเด็กเรียนเก่งแล้วเอาคำว่าอะไรมาเติมในรูปดาวในกรอบดาว
ฉัน
เอาคำว่าอะไรมาเติมคะเอาคำสรรพนามอะไรมาเติม
เธอ
มานะชอบอ่านหนังสือ
ฉัน
มานะชอบอ่านหนังสือฉันจึงเป็นเด็กเรียนเก่งเหรอ ฉันก็ตัวเราไง ตัวเราเนี่ยเป็นคนพูดว่ามานะชอบอ่านหนังสือ
เธอ เธอ
เขาค่ะ
เขาจึงเป็นเด็กเรียนเก่งเอาคำว่าเขามาเติม
เอา
นะคะ
เธอ
ต่อไป น้ำบอกนิ่มว่าจุดจุดจุดจะไปทะเล น้ำเป็นผู้พูดแล้วพูดกับนิ่มเป็นผู้ฟังน้ำบอกนิ่มว่าจุดจุดจุดจะไปเที่ยวทะเลบอกว่าอะไร
ฉันครับ
ฉันจะไปเที่ยวทะเล นะคะ เขียนฉันลงไป น้ำเนี่ยเขาไปพูดกับนิ่มว่าฉันจะไปเที่ยวทะเลนะ
น้ำว่า
ข้อสี่ นิ่มถามน้ำว่า ต่อไปนิ่มถามกลับแล้วนะข้อสี่เนี่ยนิ่มถามน้ำกลับแล้วนะ นิ่มถามน้ำว่าจะไปทะเลกับจุดๆจะไปทะเลกับฉันไหมเติมคำว่าอะไร
เธอ
เธอค่ะ
เธอจะไปทะเลกับฉันไหม
เธอครับ
นะคะเขียนเธอลงไป เห็นที่คุณครูเติมไหมลูกที่คุณครูเขียนเติมเห็นไหมคะ
เห็นครับ
เห็นอยู่นะโอเค ต่อไปข้อที่ห้า พี่ชายของแจงไม่อยู่บ้านจุดจุดจุดไปทำงานเติมคำว่าอะไรนะ
เขาครับ
เขา
เขาไปทำงานถูกต้องนะคะ เขาไปทำงาน ต่อไปข้อที่หก มีนาพูดกับคุณครูว่าสวัสดีค่ะคุณครู จุดจุดจุดช่วยถือหนังสือนะคะ บอกว่าอะไรจะพูดกับคุณครูว่าอะไร มีนาพูดกับคุณครูว่าสวัสดีค่ะคุณครู จุดจุดจุดช่วยถือหนังสือนะคะ
หนู
อะไรนะ
หนูครับ
หนู
หนูช่วยถือหนังสือนะคะ เติมคำว่าหนูลงไปเลยข้อที่หก
คุณครูครับขออนุญาตนะครับ พอดีว่าหน้าไหนครับ
ค่ะ
หน้าไหนเหรอครับ
ไม่
หรือว่าดู แบบนี้ครับ
หน้าเล่มสีเหลืองคุณครูบอกหน้าไม่ได้อะขอลูกเพราะว่ามันไม่มีสารบัญนะ มันจะอยู่ภาษาไทยอ่ะหนูเปิดให้น้องได้นะคะ
อืมโอ ครับครับ
ข้อที่เจ็ด เจ้าอาวาสไม่อยู่ที่วัดครับ จุดจุดมีกิจนิมนต์
โอ้ย กระผมครับ
อะไรนะ
กระผมครับ
เติมคำว่าอะไรลงไปลูกในกรอบสีในกรอบดาว
กระผมครับ
ไม่ใช่กระผมไม่ใช่ ยังไม่ใช่
ท่าน
ท่านมีกิจนิมนต์มีคนมาถามไงว่าเจ้าอาวาสอยู่ไหมอะไรเงี้ยเขาก็เลยตอบไปว่าเจ้าอาวาสไม่อยู่ครับ ท่านมีกิจนิมนต์นะคะ ต่อไปข้อที่8จุดจุดชื่อเด็กชายก้องภพสุขวิชัยครับ เติมคำว่าลงไปแล้วนำหน้า
กระผมครับ
อะไรนะ
กระผมกระผมครับ
กระผมถูกต้อง กระผมชื่อเด็กชายก้องภพ สุขวิชัยครับ
ผู้ชายคนนั้นเป็นตำรวจ เป็นตำรวจ
ต่อไปข้อที่9ผู้ชายคนนั้นเป็นตำรวจ กำลังวางแผนจับโจรปล้นธนาคารเติมคำว่าอะไร สรรพนามคำว่าอะไรลูก
ขาว ขาวค่ะ
ผู้ชายคนนั้นเขาเป็นตำรวจผู้ชายคนนั้นเป็นตำรวจเขากำลังวางแผนจับโจรปล้นธนาคาร ต่อไปข้อที่10
ตัวนั้นชื่อโคล่า
สุนัขตัวนั้นชื่อโคล่า จุดน่ารักมาก
มัน
อะไรนะ
มัน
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 น่ารักมากนะคะ เติมลงไปเลย นะคะเด็กๆลูกเผื่อวันไหนที่เราได้ใช้ภาษาไทยอีกถ้าเราจะเปิดหน้าแล้วมันไม่เจอ เด็กๆพับหน้าภาษาไทยหน้านี้ไว้ได้ไหม พับมุมอ่ะเราจะได้จำได้ว่าถ้าครูเมย์บอกให้เปิดไปช่วงของวิชาภาษาไทยมันจะอยู่ตรงไหนเพราะว่ามันไม่มีสารบัญครูเมย์ก็เลยบอกไม่ถูกด้วยนะคะลูกนะมันมีหลายวิชานะคะหนูพับมุมนะคะพับมุมไปด้วยว่า ถ้าวันจันทร์เรามาเรียนเล่มสีเหลืองอีกอ่ะเราจะได้เปิดไปเจอเลยเพราะว่าเราพับมุมไว้นะคะ พับที่มุมไว้ด้วยนะคะหรือว่าถ้าใครไม่พับนะถ้าใครมีที่คั่นหนังสือก็เอาที่คั่นหนังสือเนี่ยคั่นไว้นะคะลูกเราจะได้เปิดเจอได้ง่ายๆนะคะ
ผมมีที่แปะแล้วเอาไว้เขียนภาษาไทยแล้ว
ให้ผมแปะสติกเกอร์เอาไว้ ให้ผมแปะ